มันมาอีกแล้วนะคะสำหรับฝุ่นควันหมอกควันแล้วก็เป็นประจำทุกปีถ้าประเทศไทยไม่เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เนี่ยเราจะต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่ในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้
ใช่ค่ะ อืม
ควรจะมีพรบอากาศสะอาดคลอดออกมาเพื่อที่จะเป็นการเริ่มต้นทำแต่ยังกองอยู่บนโต๊ะของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะฉบับหนึ่ง
อืม
เสนอโดยภูมิใจไทยตั้งแต่ปี 63 เสนอโดยประชาชน
ค่ะ
12,000 คนตั้งแต่ปี 63 เป็นฉบับที่ 2ฉบับที่
อืม
3 เสนอโดยสมาชิกพรรคก้าวไกลและ 45 ก็เป็นเครือข่ายอากาศสะอาดอันนี้เสนอเมื่อปี 65 และพรรคพลังประชารัฐเสนอเมื่อปี 64สำหรับ 5 ฉบับนี้ถูกท่านนายกรัฐมนตรี
ไหนแล้ว
ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตีตกไปทั้งหมด 3 ฉบับยังมีฉบับที่ 4 แล้วก็ฉบับที่ 5
ยังคาอยู่รอพิจารณา
ยังคาอยู่บนโต๊ะท่านนายกรัฐมนตรีนั่นหมายความว่าถ้าหากรัฐบาลชุดนี้ของพรรคเพื่อไทยเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้สามารถหยิบ มาแล้วก็นำเข้าสู่สภาได้ทันทีมาอีกแล้วจะพูดว่ามาอีกแล้วก็ไม่ใช่ต้องบอกว่ามาซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็ซ้ำซากอันนี้เป็นเว็บไซต์แบบเรียลไทม์นะคะของ
ขับเคลื่อนต่อ ใช่
Air 4 ไทยดิฉันก็เข้าไปดู
อืม
ไปจุดตรงนี้เลยค่ะเมืองหลวงของประเทศไทยก็คือกรุงเทพมหานคร
มาดูกัน
ก็จะเห็นนะมันก็เหลืองเหลือง
ส
ส้ม้ส้ม
มๆ
ก็115บ้างบางพื้นที่ก็112บางพื้นที่ก็สีเหลืองเหลืองแต่อันนี้ก็คือสีเหลืองนี่คือปานกลาง
เริ่มมีผลต่อสุขภาพแล้วนะ
คือสีส้มเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแต่ดิฉันว่ามันก็ยังอ่อนนะมันดูแบบว่าไม่เป็นไรยังพอคุ้นชินน่ะ
ค่ะ <laughs>
แต่ดิฉันก็ไปหาเว็บไซต์เปรียบเทียบซึ่งก็น่าจะเป็นแหล่งอ้างอิงได้คราวนี้ไปดู World Air Quality
หลายคนใช้
List ออกมาวันนี้ประเทศไทยเมื่อเช้าที่ดิฉันดูอยู่ที่อันดับที่ 15 แต่อันนี้เนี่ยพอสายๆหน่อยเริ่มลดลงละ
อา แดดเริ่มออกเริ่มดีขึ้น
ไม่รู้ดีขึ้นหรือเปล่าอยู่อันดับที่ 17 นะคะถ้าหากคลิกเข้าไปดูค่ะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกัน
เดี๋ยวนะทำไมมันแดงปัดขึ้นมามากกว่าเมื่อสักครู่นี้คุณวิลาสินี
มันก็แดงนะ ถ้าซูมเข้าไปเนี่ยยังมีพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยคือจะแดงจัดเลยอาจพร้อมกัน
อันนี้คือ real time เลยนะคะคุณผู้ชมจะได้เห็นกันว่าณขณะนี้เนี่ยเรากำลังหายใจเอาอะไรเข้าไปกันอยู่บ้างเลื่อนขึ้นมาหา
ความหนาแน่นเนี่ยจะอยู่ทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วจะเห็นสีส้มๆเยอะขึ้นในบางพื้นที่เป็นสีแดงนะคะ
แดงแล้วนะ
153 160 กว่า
อืม
คือกำลังจะบอกคุณผู้ชมว่ามันมาอีกแล้วนะคะสำหรับฝุ่นควันหมอกควัน แล้วก็เป็นประจำทุกปีคำถามก็คือว่าถ้าหากเราไม่เริ่มต้นกันตั้งแต่วันนี้ปักกิ่งใช้เวลา10 ปีในการแก้ไขปัญหาเรื่องฝุ่นถ้าประเทศไทยไม่เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เนี่ยเราจะต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่ในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้
ใช่ค่ะ อืม
แล้วสิ่งที่THANTALKเคยนำเสนอมาโดยตลอดนั่นก็คือเรื่องของพรบอากาศสะอาดต้องยอมรับนะคะว่าจะมีปัจจัยเนี่ยอยู่หลายอย่างมากเลยที่ทำให้อากาศเป็นพิษ
ใช่ค่ะ
หนึ่งคือในบ้านเราเองแต่บ้านเราเนี่ยสามารถควบคุมได้
อืม
กับอีกฝั่งหนึ่งก็คือต่างประเทศเพื่อนบ้านเกิดเหตุการณ์ไฟป่าต่างๆลมพัดเข้ามาตรงนี้เนี่ยเราควบคุมไม่ได้เพียงแต่ได้แค่ขอความร่วมมือมาดูก่อนในมุมของบ้านเราทำอะไรได้บ้างหนึ่งพรบอากาศสะอาดที่เราคุยกันตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
เพื่อนบ้าน ค่ะ
คือควรจะมีพรบอากาศสะอาดคลอดออกมาเพื่อที่จะเป็นการเริ่มต้นทำแต่ยังกองอยู่บนโต๊ะของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะพรบอากาศสะอาดทั้งหมด5ฉบับเนี่ยที่เคยมีการเสนอกันมาฉบับหนึ่ง
อืม ใช่ค่ะ
เสนอโดยภูมิใจไทยตั้งแต่ปี 63 เสนอโดยประชาชน
ค่ะ
12,000 คนตั้งแต่ปี 63 เป็นฉบับที่
อืม
2ฉบับที่3เสนอโดยสมาชิกพรรคก้าวไกลและ 45 ก็เป็นเครือข่ายอากาศสะอาดอันนี้เสนอเมื่อปี 65 และพรรคพลังประชารัฐเสนอเมื่อปี 64 เป็นยังไงบ้าง
5ฉบับ
5 ฉบับรีแคปกันอีกทีเร็วๆนะคะ
อ่ะไปไหนแล้ว
สำหรับ 5 ฉบับนี้ถูกท่านนายกรัฐมนตรี ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตีตกไปทั้งหมด 3 ฉบับ
ตั้งแต่ชั้นโต๊ะนายกเลยไม่ผ่านแล้วนะคะ
คำถามก็คือว่าทำไมถึงต้องผ่านท่านนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวมาไขคำตอบกันแต่ว่ายังมีฉบับที่4แล้วก็ฉบับที่5
ค่ะ ยังคาอยู่รอพิจารณา
ยังคาอยู่บนโต๊ะท่านนายกรัฐมนตรีนั่นหมายความว่าถ้าหากรัฐบาลชุดนี้ของพรรคเพื่อไทยเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้สามารถหยิบ มาแล้วก็นำเข้าสู่สภาได้ทันทีนะคะ
ขับเคลื่อนต่อ ค่ะ
ทำไมถึงต้องผ่านนายกรัฐมนตรี
มาดู
มาทบทวนกันอีกทีเพราะอะไรคะเพราะว่ารัฐธรรมนูญปี
ค่ะ
60 ให้อำนาจนายกรัฐมนตรีในการรับรองร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเงินเป็นอำนาจพิเศษของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
โดยเฉพาะในมาตรา 133 วรรค 2 ระบุว่าในกรณีที่ร่างพระราชบัญญัติที่มาจากสสหรือผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
คือประชาชน
ที่เข้าชื่อกันและเป็นร่างพรบเกี่ยวข้องด้วยกับการเงินหรือพรบการเงินจะเสนอได้ก็ต่อเมื่อมีคำรับรองของนายกต้องเซ็นก่อนผ่านก่อน
ถ้าคุณเศรษฐาทวีสินเห็นความสำคัญกับเรื่องนี้ ก็สามารถที่จะหยิบเรื่องนั้นมาพิจารณาแล้วก็เซ็นรับรองผ่านเข้าสู่สภาได้ทันที
ค่ะ
ถามว่าทำไมเกี่ยวอะไรกับพรบอากาศสะอาดแล้วจำเป็นจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินหรือว่าพรบการเงินเพราะว่าจะไปเป็นเรื่องของการเก็บภาษี
ต้องใช้เงิน ค่ะ ใช่
สำหรับคนที่ปล่อยอากาศพิษเป็นพิษเยอะหรือจะมีการตั้งกองทุนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งหรือว่างบประมาณใช้ในการจัดตั้งกองทุนอากาศสะอาดแบบนี้เป็นต้น
เยียวยาแก้ปัญหา
ต้องผ่านนายกรัฐมนตรีอันนี้คือเป็นส่วนของประเทศไทยที่จะสามารถทำได้อีกส่วนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่เราไม่สามารถจะทำได้และอาจจะควบคุมไม่ได้เลยเพียงแต่ขอความร่วมมือเท่านั้นเองเนี่ยก็คือควันไฟหรือว่าควันไฟป่าหรือว่าอากาศเป็นพิษที่มาจากต่างประเทศ
ค่ะ ใช่ค่ะจะได้เห็นข่าวอยู่เนืองๆนะคะรอบๆบ้านเราเนี่ยเกิดเหตุไฟไหม้ป่าแล้วลมก็พัดมามีเปิดสถิติเลย
ใน2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดไฟป่าอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าความร้อนที่เยรูซาเล็ม
ร้อนกว่า
ฉนวนกาซาเนี่ยมันร้อนกว่า
กลบหมด
ก็เลยไม่ได้มีใครให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องไฟป่าที่เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียที่เกาะสุมาตราเดี๋ยวไปดูเว็บไซต์กันก่อนละกันนะคะ
ค่ะ
สำหรับไฟป่าที่อินโดนีเซียเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ ร้อนแดงเถือกแบบนี้เลยที่เกาะสุมาตราแล้วก็คุณผู้ชมจะเห็นอยู่ด้านล่างเลยนะคะที่เป็น
เนี่ย
ดวงไฟคือเป็น hotspot เลยอยู่ตรงนั้นถ้าหากคลิกออกเนี่ยจะเห็นเลยเป็น
นี่
hotspot อยู่ตรงจุดนี้ด้วยแล้วก็นอกจากอะไรรู้ว่านอกจากที่อินโดนีเซียแล้วนะคะทางนู้นค่ะออสเตรเลีย
ค่ะ โอ
ก็มีไฟป่าเกิดขึ้นเล็กน้อยเช่นเดียวกัน
้ เยอะเลย
แล้วควันไฟเนี่ยมันลามมาถึงที่มาเลเซีย
ค่ะ
วันนี้มาเลเซีย PM 2.5 เลยอยู่เป็นอันดับต้นๆของโลกเช่นเดียวกันโดยเฉพาะที่ทางกัวลาลัมเปอร์นะคะ
นี่คือที่มา อืม
พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยพอจะเห็นภาพแล้วคำถามก็คือว่าทำไมไฟป่าถึงเกิดขึ้นที่สุมาตราที่อินโดนีเซียเกาะสุมาตราแล้วก็รวมถึงออสเตรเลีย
ค่ะเพราะว่าเขามีป่าพรุ ป่าพรุเนี่ยเป็นป่านะคะที่ถ้าเกิดนำไปใช้ปลูกพืชบางชนิดเพื่อภาคอุตสาหกรรมบางอย่างเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็ติดไฟได้ง่ายกลายเป็นไฟป่าขึ้นมาได้
จริงๆแล้วในภาพใหญ่เนี่ยค่ะมีคำอธิบายว่าสิ่งที่เกิดไฟป่าขึ้นที่เกาะสุมาตรารวมถึงที่ออสเตรเลียเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นป่าพรุแต่ว่าที่เกาะสุมาตราส่วนใหญ่ที่อินโดนีเซียเนี่ยเป็นป่าพรุแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เกิดไฟไหม้ป่าเนี่ยโอเคก็หนึ่งคือฝีมือของมนุษย์แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง concern หรือว่าห่วงใยมากกว่านี้นั่นก็คือปรากฏการณ์เอลนิโยที่กำลังจะเกิดขึ้นบางคนบอกว่าเอลนิโยนั้นนำมาสู่เรื่องของภัยแล้งแต่ภัยแล้งนี่แหละค่ะทำให้เรื่องของความชื้นเนี่ยมันหายไป
ค่ะ มันร้อน
แล้วป่าที่ควรจะชุ่มชื้นเนี่ยมันก็ไม่ชุ่มชื้นแล้วทำให้เกิดประกายไฟต่างๆอันนี้คือส่วนหนึ่งแต่ป่าพรุเนี่ยสิคะเป็นตัวสำคัญบางคนบอกว่าป่าพรุเนี่ยไม่สามารถที่จะเกิดไฟป่าได้
อืม
มีนักวิชาการท่านหนึ่งที่ศึกษาเรื่องนี้บอกว่าน้อยมากที่ไฟป่าจะเกิดขึ้นในป่าพรุเพราะว่าป่าพรุเนี่ยเป็นการทับถมของซากพืชแล้วมีน้ำขัง
ค่ะ อา
อันนี้คืออธิบายแบบง่ายๆให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆพอมีน้ำขังแบบนี้คือโอกาสยากมากๆที่จะเกิดไฟป่าได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็เพราะฝีมือของมนุษย์สถิติพื้นที่เสียหายจากไฟป่าของอินโดนีเซียเนี่ย ทาง UN ได้มีการประเมินออกมาอันนี้เป็น Statista เขาบอกว่าตั้งแต่ปี
ค่ะ
58เนี่ยที่เกิดขึ้นมากๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยต้นทุนทางเศรษฐกิจของอินโดนีเซียนี่เสียหายสูงที่สุดเลย
อืม
นะคะ
5,000 กว่าล้านดอลลาร์
หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเกิดมาต่อเนื่องแล้วล่าสุดนี้ก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าป่าพรุมีความสำคัญอย่างไร
คือป่าพรุเนี่ยมีพื้นที่ 3% ของพื้นที่โลกก็จริงนะคะแต่เขาสามารถกักเก็บคาร์บอนได้จำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ 550,000 ล้านตันอันนี้เนี่ยมากกว่าป่าไม้โลก2เท่าเลยแม้เขาจะมีแค่ 3% แต่ศักยภาพเขาเนี่ยเยอะ
ที่มาคือมาจากธนาคารโลกนะคะที่มีการประเมินเรื่องนี้ถัดไปให้คุณผู้ชมได้ดูเรามารู้จักป่าพรุกันหน่อยละกันนะคะ
ค่ะ
ป่าพรุเนี่ยเป็นป่าไม้ที่เป็น ป่าพรุป่าไม้ติดไฟง่ายอันนี้คือเป็นเหตุการณ์ของเอลนิโย
อืม
ที่พอโลกร้อนเกิดขึ้นมันจะทำให้ไฟเหล่านี้เนี่ยติดง่ายขึ้นนะคะแต่ว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะมีป่าพรุเนี่ย
ค่ะ
40% ของโลก
ถือว่าเยอะเลยแล้วก็ ป่าพรุเองเนี่ยนะคะก็จะเป็นสังคมป่าที่ไม่ผลัดใบนี่คือนิยามของป่าพรุว่าเขาจะไม่ผลัดใบค่ะแล้วก็เกิดจากอิทธิพลของสภาพพื้นดินที่มีน้ำจืดขังอยู่ติดต่อกันเป็นเวลานานชั่วนาตาปีอันนี้คือลักษณะของป่าพรุ
ค่ะ อันนี้คือเป็นนิยามของป่าพรุที่ มูลนิธิสืบสานคเสถียรได้อธิบายมาทีนี้ป่าพรุนะคะคุณผู้ชมคะเป็นแหล่งกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้สูงกว่าป่าเขตร้อนทั่วไปอย่างที่อธิบายไปเพราะว่ามีดินพีทดินพีทเนี่ยคือเป็นดินชั้นที่มันหนาและมันทับสะสมกันนะคะสามารถที่จะสูงได้ประมาณสัก1เมตรถึง10เมตรหรือมากกว่านั้นก็ได้แล้วก็ทำให้สามารถกักเก็บคาร์บอนได้มากกว่าป่าทั่วไปด้วย
ค่ะ โอ้หนัก ค่ะ
อย่างเนี้ยตัวอย่างดินพีทหนาประมาณสัก10เมตรขึ้นไปจะสามารถกักเก็บคาร์บอนได้มากถึง 5,800 ตันต่อเฮกตาร์
ค่ะ
ส่วนพื้นที่ป่าเขตร้อนทั่วไปก็จะเก็บได้ประมาณสูงสุดคือ800 ตันเท่ากับว่าประมาณสัก 6-10 เท่าอะตีโดยประมาณคร่าวๆนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าในบ้านเรามีป่าพรุ ตรงไหนที่สำคัญมากป่าพรุโต๊ะแดงเคยได้ยินปะคะ
คุณ ชื่อกันนะคะ
อันนี้คือที่นราธิวาสนะคะก็เป็นพื้นที่ใหญ่ที่สุดเป็นป่าพรุที่ใหญ่ที่สุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่แบบนี้ถ้าหากจะคิดเป็นคำนวณพื้นที่เนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณสัก 180,000 กว่าไร่แต่สมบูรณ์จริงๆเนี่ยมีเพียงแค่ครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นต้องรักษาให้ดีนะคะ แล้วถ้าหากย้อนกลับไปในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะภาพป่าพรุ โต๊ะแดงป่าพรุควนเคร็งที่ไหม้เนี่ยคือไหม้ที่ควนเคร็ง
ไฟไหม้
เนี่ยอันนี้ที่เป็นป่าพรุที่ไฟไหม้
เนี่ย ค่ะ
รัฐบาลต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้นเข้าใจว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยอาจจะมีหลายเรื่องที่ต้องแก้ไข
เยอะมาก
เพราะฉะนั้นต้องกระจายอำนาจหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้เนี่ยก็คือกระทรวงทรัพย์
ค่ะ
ก็ต้องไปดูก็ต้องไปทำนะคะซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบบอกว่าการทำลายป่าพรุคุณผู้ชมถ้าหากมีไฟไหม้ขึ้นมาจริงๆแล้วเสียหายขึ้นมาจริงๆก็เท่ากับว่า
เปรียบเทียบ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่ากับการปล่อยควันพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมกันเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มองข้ามไปไม่ได้เลยนะคะเอามาให้ได้
ค่ะแล้วก็เอลนิโยนอกจากจะทำให้เกิดภัยแล้งน้ำน้อยที่เราจะต้องเผชิญในปีหน้าแล้วเราอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาอากาศเป็นพิษที่เราจะต้อง ใช้สูดหายใจทุกวันด้วย
กระทบเศรษฐกิจค่ะนักท่องเที่ยวที่เราวางเป้าไว้ก็อาจจะพลาดไปจากเป้าหมายได้เพราะว่าอากาศเราไม่ดีค่ะ